ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามที่สี่นะคะ วันที่สี่ของงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์นะคะ ครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่ปฐมอโศก วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันตรงที่หอประชุม แห่งนี้ละค่ะ อ่าละค่ะ เขากำลังประชุมกันสรุป ไม่รู้เรื่องไหนกันบ้างเนาะ จะมาขอข้อมูลกับเขาหน่อยดีไหมคะ <laughs> เจริญธรรมค่ะ ครูพลอย เพิ่งประชุมเสร็จเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้น เชิญนั่งก่อนดีไหมคะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะมามาอ่ะนั่งก็นั่ง
อ่าเชิญเชิญเลยค่ะ ขอขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ นั่งก็นั่ง <laughs> น่ารักจังเลย ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้คุยกัน เรื่องไหนกันบ้างเอ่ย
ก็วันนี้ก็เป็นการประชุมของสถาบัน Boonniyom เนาะเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
รวมทั้งหมดของชาวอโศกนั่นแหละก็เป็นการขับเคลื่อนการทำงานขององค์กร ก็มาร่วมกันคิดร่วมกันทำจะได้รู้ จะได้รู้เท่าเทียมกันจะทุกคนจะได้รู้เท่าๆกัน
อืม
ก็หลายๆ หลายๆกิจกรรมที่ชาวอโศกทำเราก็เอามา
อืม
เอามาติดตามแล้วก็เอามาเพิ่มเติมมันจะมีเรื่องเก่าที่ยังแก้ไม่เสร็จเรื่องใหม่ที่ต้องมาเพิ่มเติมเราก็มาช่วยกันคิดช่วยกันทำค่ะ ส่วนมากก็เป็นไปเพื่อการลดละกิเลสของแต่ละคน แล้วก็ไปดูแลชุมชนของตัวเอง
อืม
แล้วก็ที่จะทำงานที่จะสืบสานเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้
อืม อืมแล้วโดยเฉพาะไฮไลท์เลยเห็นหลายๆท่านอันนี้อภราวไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยเนาะ
ค่ะ
แม้แต่ในเวทีหรืออะไรเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะพูดกันว่า ระบบสาธารณโภคี มัน
อืม
จะนับเป็นเรื่องหลักสำคัญไหมคะแม้แต่ในสังคมของชาวอโศกสังคมของในสังคมทั่วไปด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าเห็นชัดเห็นเจนมากเลยชัดเจนมากเลยโดยเฉพาะพ่อครูท่านบอกว่าท่านมีความภูมิอกภูมิใจ ในชาตินี้ก็คือเรื่องระบบสาธารณโภคี
ค่ะ
ค่ะตรงนี้ด้านนอกข้างนอกเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยคนพบคนเห็นไอ้ฉันไม่ต้องเข้ามาในอโศกก็ได้ อยู่บ้านฉันฉันก็ทำสาธารณโภคีได้
โอ้เรื่องนี้
มันมันจะยากง่ายแตกต่างกันยังไงไหมคะ
เรื่องนี้เป็นเป็นความเจริญสูงสุดของมนุษยชาติเลยนะ
อืม ค่ะ
คำว่าระบบสาธารณโภคีที่จริงๆมันมีมาแต่แต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วแหละ
ค่ะ
สมัยพระพุทธเจ้า จะทำได้เฉพาะในหมู่ของพระสงฆ์
อืม
คำว่าสาธารณโภคีนี่คือทุกคนน่ะจะไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง
ค่ะ
เลยนะแสดงว่าทุกคนต้องหมดหมดตัวแล้วส่วนกลางเนี่ย จะมากของตัวเองจะน้อยของส่วนกลางจะมาก สมณะพระภิกษุก็จะไปบิณฑบาตหรือไปได้รับทานที่ไหนมาก็จะมารวมกัน แล้วก็แบ่งกัน นี่คือสมัยพุทธกาล แต่พอมาอยู่ในสังคมณยุคนี้เนี่ยสิ่งที่พ่อครูภูมิใจมากก็คือชาวอโศกเนี่ยมีระบบสาธารณโภคีคือทุกคนมาอยู่รวมกันกินใช้ด้วยกัน ไม่ต้องมีเงินเดือนไม่ต้องมีอะไรที่เป็นของส่วนตัวมาก ก็มาไว้ในส่วนกลางหมดชาวอโศกเป็นกลุ่มคนเล็กๆถึงได้มี
ค่ะ
มีของที่ ที่เราช่วยกันคิดช่วยกันทำขึ้นมานี่แหละแล้วมาแบ่งปันคนอื่นไอ้ที่มีเหลือแบ่งปันไม่ใช่มีเยอะนะเพราะว่าเราไม่ ไม่เอาไว้กับตัวเองเท่านั้นเองค่ะมันก็เลยเหลือได้ แบ่งปันคนอื่นการประชุมนี่คือประชุมแบบสาธารณโภคีเหมือนกันเพื่อจะมาคิดว่าของเรามีนิดเดียวนี่แหละเราจะหาวิธีจะจัดสรรยังไงเพื่อที่จะ สมดุลกับ พวกเราเองให้เราเป็นอยู่อย่างผาสุกได้ดูแลกันทั่วถึงไหมและมีส่วนไหนเหลือที่จะแบ่งปันให้คนอื่นไหมนี่แหละคือการประชุมแบบสาธารณโภคีของเรา เนี่ยเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งเลยทุกเรื่อง
อ
นะคะ
ื
ถ้าถ้าชีวิตของคนข้างนอกเนี่ยอย่างระบบโลกโลกเขาก็อยากได้
ม
ระบบแบบนี้คำว่าสาธารณโภคีนี่คือการช่วยเหลือกันเนาะ ระบบระบบเป็นบ้านอ่ะ เขาก็จะมีระบบกงสี
ช่วยเหลือกันใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ถูกต้องมันก็จะ
คิดร่วมกัน
ถูกต้องมันจะมันจะดูแลกันทั่วถึงไง
อืม
ถ้าอย่าง คอมมูน ที่เป็นระบบที่คนคอมมิวนิสต์เขาชื่นชมอะนะ
อืม อืม
แต่ระบบแบบนี้มันบังคับไงแต่ระบบของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นระบบที่มาจากจิตใจของคนประเสริฐ คือเป็นระบบที่ดีที่สุดน่ะที่ที่จะ ที่จะอยู่ร่วมกันแล้วพัฒนาซึ่งกันและกัน
อืม
เนาะอาพออาจจะพูดไม่
ค่ะ
ไม่ไม่ค่อยชัดแต่แต่ซาบซึ้งนะเรื่องนี้เราซาบซึ้งมากเลย
ถ้าอย่างนั้น ค่ะค่ะก็ดังนั้นในงานครั้งนี้ค่ะ เห็นว่าพี่น้องจาก รอบนอกนะคะ จากที่อื่นๆ ที่ยังอยู่ที่บ้านอยู่
ค่ะ
ยังทำธุรกิจ ยังทำกิจการ ยังทำมาหากินอยู่ที่บ้านอยู่
ค่ะค่ะ
เอ๊ะ ฉันจะเอากลับไปทำสารโภคี ที่บ้านฉันก็น่าจะได้ ก็มีแบ่งปัน มีอะไรให้ใครต่อใครอยู่
โอ้เป็นความคิดที่ดีค่ะได้สิทำไมจะไม่ได้
อืม
ได้เราก็ทำตามกำลังเราไง
อืม
ได้นะคะนี่เป็น ถ้าใครคิดไปทำนะขอชื่นชมเลยนะคะว่าคุณตามรอยพระอริยะตามรอยคนเจริญ
ก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาอยู่ในวัดก็ได้
ได้
เหรอคะอ่า
แต่ดีที่สุดอะเรามารวมกันอยู่ในวัดสิเพราะการอยู่ในวัดนี่คือ ความเป็นมิตรดีสหายดีพระพุทธเจ้าน่ะ ท่านน่ะ เป็นผู้ที่บรรลุแล้วนะ สร้างศาสนาได้แล้วนะ
คือคือมาอยู่ในวัดนี่คือเรียกว่ามาอยู่ในระบบ ถึงได้มีคำว่าระบบสารโภคีอืม
ถูกต้องมันมันบริสุทธิ์มันบริสุทธิ์กว่าแต่แน่นอนล่ะเราไปทำที่บ้านเรามันก็ดีทำตามกำลังเราไม่ใช่ว่าไม่ดีดีแล้วคิดดีทำดีแล้วก็ทำตามกำลังเราเราก็ลอลอกเรียนเอาสิอันไหนเราไปทำได้
อืม อืม อืม
ถูกไหมถ้ายิ่งเราทำได้บริสุทธิ์มากเท่าไหร่ บริสุทธิ์ก็คือ เรานั่นแหละต้อง ปฏิบัติธรรมต้องลดกิเลสเราต้องกินน้อยใช้น้อยให้ได้เป็นคนที่มีชีวิตอยู่อย่างใช้ทรัพยากรให้มันน้อยที่สุดอ่ะ มันก็ต้อง
อืม
มีการศึกษาถูกไหมศึกษายังไงที่ศึกษาแล้วเราเจริญมันก็ต้องศึกษาธรรมะตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามันก็หนีไม่พ้นเรื่องนี้แหละมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามาหาหมู่กลุ่มเนี่ยมันมีพลังถ้าอยู่คนเดียวมันสู้
อืม
สู้แรงโน้มถ่วงของโลกไม่ได้หรอก
อืม
ถ้าเรามาหาหมู่กลุ่มเนี่ยแบบ คือไม่รู้อ่ะมันต้องมาเองเราก็พูดยากเนาะ
อืม
ใช่ไหมแรง
ก็คล้ายๆกับว่าพอมาอยู่กับหมู่กลุ่มมันมีกระจก
แรงดูด
มีกระจกเงา มี มีการช่วยขัดเกลากัน มีการช่วย
มีทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
มีทุกเรื่องที่จะเอื้อให้เรา
ใช่ไหมคะ
ให้เราพัฒนาตัวเองได้เร็วได้เร็วขึ้นนะคะ
อืมอืมได้เร็วขึ้น
แน่นอนได้เร็วขึ้นมันต้องยืนยันนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านทำมาแล้ว
อืมอืม อืม
ท่านถึงยืนยันว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุด แสงอรุณเจ็ดไงมันต้องมีคำว่ามิตรดีสหายดีทำไมพ่อครูถึงสร้างชุมชนลูกๆชาวอโศกถึงได้พึ่งธรรมะ
อืม
เราคนหนึ่งอ่ะถ้าเราอยู่บ้านเราไม่รู้เรื่องแต่พอเรามาในศาสนามาตามคำสอนของพ่อครูเราได้พึ่งศาสนาได้พึ่งธรรมะเราได้รับความร่มเย็นได้รับความผาสุกมันไม่ใช่เรื่องไม่ มันเป็นความมหัศจรรย์น่ะนะเราก็เราก็ตอบได้แค่นี้ค่ะ
อืมค่ะ ก็หลายท่านนะคะหลายท่านฟังครูพลอยเล่าก็อาจว่าเอ๊ะมันเป็นแค่ทฤษฎีหรือเปล่าทีนี้ลองเจาะที่ตัวมั่งดีกว่านะคะครูพลอยนี่เข้ามาสัมผัสกับชาวอโศกยังไงนะคะพอเล่า เล่าความหลังให้นิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อก็ เราก็อาจจะมีเป็นนักแสวงหาความความพ้นทุกข์เนาะ
ค่ะ
พอเราเกิดมาเราก็รู้สึกว่าเราสงสัยในโลกอะว่าทำไมโลกมนุษย์มันถึงมีความแตกต่างกัน
อืม อืม
ความเกิดของแต่ละคนก็แตกต่างกันฐานะแต่ละคนแตกต่างกันคือไม่รู้สิเราเห็นเราสงสัยไปหมดไง
อืม
พอเรามาแสวงหาก็ยังยังไม่ได้คำตอบที่ใช่อ่ะ เราก็หาไปเรื่อยๆแล้วก็ศึกษาธรรมะตามที่ต่างๆมากมายนั่นแหละจนมาเจอ ชาวอโศกค่ะ
ตอนนั้นสักกี่ปีมาแล้วนะคะ
นับถอยหลังไปสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วนะคะค่ะ
ใช่ ที่เห็นนี่ไม่ได้สะดุดพ่อท่านนะไม่ได้สะดุดสมณะชาวอโศกไปสะดุด ระบบเนี่ยจึงบอกว่าระบบถามนะไปสะดุดระบบ เห็น คนหนุ่มสาวมาช่วยทำงานฟรีมาลดกิเลสคนหนุ่มสาวมาอยู่ที่ร้านอาหารมังสวิรัติ มาเริ่มต้นที่ศีลข้อหนึ่ง เนี่ยซึ่งศีลข้อหนึ่งเนี่ย คือต้นทางของคุณธรรมทุกอย่างคือศีลข้อหนึ่ง แล้วคนหนุ่มสาวมากินมังสวิรัติมาทำงานเสียสละ
อืม
ทำงานฟรีอ่ะบ้างก็ถือศีลห้าบ้างก็ถือศีลแปด
อืม อืม
แล้วอยู่กันมันก็มีพลังใช่ไหมหนุ่มสาวมีหนุ่มสาวส่วนมากมีแต่ไปกินไปเที่ยวไงแต่นี่เขามาปฏิบัติธรรมโอ้ตอนนั้นพลังมหาศาลเลย
อืม กินเที่ยวแต่งตัวปรุง
ใช่นั่นแหละก็มาเจอก็มาศึกษากับพวกเขายิ่งมาฟัง พ่อครูพูดถึงธรรมะ ต้องมีมรรคองค์แปดนะถึงจะเข้าถึงสัมมาสมาธิได้ข้างนอกนั่งสสสมาธิคือนั่งหลับตาไงที่นี่ต้องเดินมรรคองค์แปดอ่ะคิดดูสิ
อืม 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 อืมอืม
โอ้แบบมันยิ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยเอามันมาจากไหนล่ะเราก็ถามก็เราเป็นนักศึกษาใช่ไหมล่ะก็ไปดูในพระไตรปิฎกสิดูในคำสอนสิเนี่ยพอเราศึกษาเทียบเคียงแล้วแบบ
อืม
คือขอแค่เราไม่ปิดหูปิดตาขอให้เราทำใจเปิดเปิดก็ศึกษาไปใครพูดอะไรมาเราก็ฟังก็ดีหมดแหละอะไรที่ใครทำดีก็ทำไปแต่ดีกว่านั้นมีไหมคำว่าดีกว่านั้นคือคุณได้โลกุตตรธรรมหรือยัง
อืม อืม อืม
คุณได้ศีลห้าบริสุทธิ์หรือยัง
อืม
เนี่ย มันก็มีคำตอบอยู่
ค่ะ ค่ะแล้วผลแล้วผลที่ได้กับตัวเองเลยเนาะจนเป็นครุ
โอ
เห็นค้วามเปลี่ยนแปลงอะไรของตัวเองยังไงคะ
คำสอนของพระพุทธเจ้านะในบทบทสวด บทสวดบูชาพระธรรมเนาะ
อืม
ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโก
อืม
ปฏิบัติเมื่อไหร่ได้ผลเมื่อนั้น เป็นของอมตะ
อืม
เป็นความจริงเมื่อเราลงมือพิสูจน์ท้าทายให้คนมาพิสูจน์ เราก็มาพิสูจน์
อืม
ยิ่งคำพูดของพ่อครูสมัยท่านยังมีชีวิตเนาะท่านก็จะบอกว่าขอสักชาติได้ไหม คุณเคยอยู่ตามกิเลสมาไม่รู้กี่ชาติและชาตินี้ขอมาทดลองคำสอนพระพุทธเจ้าไหมอย่างเงี้ย
อืม
มันท้าทายไหมล่ะคนคนหนึ่งอะ
อืม อืมอืมอืม
เราก็เอาลองก็ลอง ลองแล้วพอลองไปปุ๊บมันก็ได้อานิสงส์ทันทีเลยคนความสงบสุขความสบายใจว่าชีวิตเราชาติเนี้ยเกิดมาแล้วไม่เบียดเบียนสัตว์ให้ได้ก่อน
อืม
ศีลข้อหนึ่งไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนสัตว์บางคนบอกอ่ะถ้าคุณไม่กินเนื้อสัตว์
อืม
คุณจะกินอะไรล่ะ อย่างเงี้ย ถ้าคุณกินแต่ผักนี่มันเบียดเบียนตัวเองนะ ไม่จริงค่ะคุณไปศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์เลย
ลองมาพิสูจน์ได้
อ่ามันมีตัวพิสูจน์เยอะแยะ
โอเคค่ะ
เราก็
และโดย
ทำไปค่ะ
และโดยเฉพาะเห็นเป็นชิ้นเป็นเป็นเป็นของจริงนะคะจากพุทธสถานต่างๆเนาะว่าทั้งสุขภาพทั้ง
ค่ะ
ภายหลังภายหลังจากที่เข้ามาปฏิบัติธรรมนะคะแม้ว่าไม่ได้กินเนื้อสัตว์นะคะสุขภาพหลายคนก็ดีขึ้นนะคะมีพลังงานที่จะทำสิ่งดีๆกันได้เพิ่มมากขึ้นนะคะจากที่ท่านท่านสมณะ
ใช่
พระผู้ใหญ่เนาะท่านเถระท่านสมณะเนาะที่ท่านบอกในช่วงต้นว่า ตอนนี้มันชัดเจนแล้วทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากรบุคลากรของชาวอโศกที่อยู่ในในกรอบในวงเนี้ย มีพลังที่มีความมั่นคงแล้วจากผลงานที่ผ่านๆมาจากทั้งเจ็ดฐานงานนะคะไม่ว่าจะเป็นกสิกรรมการศึกษาสุขภาพ
ค่ะ
การสื่อสาร แล้วอะไรต่อมีอะไรอีกจนครบเจ็ดฐานการเมืองอย่างเงี้ยล่าสุดนะคะดิฉันอาจจะพบพูดไม่ครบเจ็ดนะคะ
ค่ะค่ะ อ่าค่ะ
แต่ณวันนี้ท่านบอกว่าก็จากผลงานของคนที่อยู่ในระบบสาธารณโภคี
อืมอืมอืม
ที่ทำให้ผลงานฐานงานต่างๆพาณิชย์ด้วยอะไรเงี้ยอยู่ในความมั่นคงนะคะไม่ต้องมามีคอร์รัปชันไม่ต้องมาล้มลุกล้มแบบล้มลุกคลุกคลานนะคะมีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้น
ค่ะ ค่ะอ่า
แล้วตรงนี้ล่ะคะ ในนามของไทยนี้นะคะในนามของที่ว่าเป็นผู้ที่อยู่มานานแล้วนะคะก็จะนับว่าแม้จะเป็นเจนใหม่นะคะเจนใหม่ที่
ค่ะรุ่นกลาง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 ของชาวอโศกค่ะ
ที่ค่ะ กลาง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 ของชาวอโศกนะคะเพราะก่อนหน้านี้อภราวได้สัมภาษณ์กับบรรพชนที่มาในยุคต้นๆนะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ค่ะและทีนี้มาถึงอภรอยนะคะในเจนใหม่ที่ต้องเชื่อมกับคนสองวัยเลยนะคะระหว่างวัยวัยเด็กที่กำลังเข้ามาวัยรุ่นอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผู้สูงวัยที่กำลังจะเชื่อมแล้วตอนนี้คิดว่าผู้สูงวัยก็จะต้อง เปลี่ยนร่างย่อยสลายกลับไปนี่ไม่ได้แช่งท่านเนาะ <laughs> แล้วก็ในขณะเดียวกัน
มันเป็นไปตาม เป็นไปตามธรรมชาติ
เด็กๆที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมาในการศึกษาอย่างเงี้ยครูพลอยในฐานะที่ผู้ที่อยู่ในช่วงกึ่งกลางตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
จะสานอย่างไรต่ออย่างไรกับระบบสาธารณโภคีเท่าที่เห็นแล้วมันมีมีทิศทางไปต่อได้ไหมคะ
อืม
ในสังคมชาวอโศกอืม
เห็นนะแต่ว่ามันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ายุคนี้เนี่ย
อืม
อ่าอะไรรถรถของโลกีมันมันมีฤทธิ์ การปรุงแต่งในโลกเนี่ยมันเยอะ การปรุงแต่งสังขารโลกมันเยอะมันมันหลอกล่อไว้เยอะพลังของโลกมันดูดเยอะ
ค่ะ
ถ้าคนที่ จะได้เจอแล้วก็ได้เสวยสุขจากการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้องมีบารมีพอสมควรแล้วก็ต้องเป็นนักแสวงหาพอสมควรก็ต้องเห็นทุกข์พอสมควรเหมือนกัน
อืม
อืมมันก็
อืม
ก็อยากให้กำลังใจเนาะไม่อยากให้ท้อแท้ทุกคนอะ
อืม
มีโอกาสหมดเลยที่จะได้เข้าถึง
อืม
เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้พึ่งความสงบสุขในใจนะที่ชีวิตมนุษย์คนเราเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยเราอยู่อย่าง
ค่ะ
สบายสบายใจอ่ะอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็สบายใจชีวิตเรามีประโยชน์แล้วก็มีเสรีภาพคนทุกคนสว่างแสวงหาเสรีภาพถูกไหมอิสระเสรีภาพเนี่ยความเป็นพระโสดาบันเนี่ย
อืม ค่ะ
จะเป็นอิสระเสรีภาพสูงสุดเป็นประชาธิปไตยสูงสุด ไม่เบียดเบียนเราไม่เบียดเบียนเขาทุกคนอยู่ด้วยกรรมของตัวเอง
อืม ค่ะ
จริงๆค่ะ
ค่ะ ท้ายนี้นะคะ ดิฉันฝนพราวไพรกับอาพลอยนะคะ เท่าที่ฟังดูแล้วตะกี้อาพลอยก็ไม่ได้บอกชัดเจนนะคะ ว่าจะไปต่อได้หรืออย่างไรไหม อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมนะคะ ต้องมาทด ต้องมาสัมผัสสัมผัสเองนะคะ
อืม
แล้วจะรู้
ทดลองทดลองไม่ไม่ไม่เสียหายดีอย่างเดียว
มาทดลองแล้วค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs>
ก็ตามที่คุณพลอยบอกว่าดีอย่างเดียวนะคะ ก็ต้องคงต้องลอง ลองมาทดลองดู
ไม่มีใครเสียหายเลย
ค่ะ ไม่มีใครเสียหายเลยนะคะ ก็คงต้องขอบคุณอาพลอยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคงเหลือมือเดียวอีกมือหนึ่งถือไมค์ถือกล้องอยู่นะคะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กราบผู้ชมแทนหน่อย
ขอบพระคุณนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
โอเคค่ะ